ในคลิปนี้พี่เจฟลีจะมาสำรวจในร่างกายของเจ้า Shrek Tapes กันนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าในร่างกายของมันนี้มีอะไรบ้างก่อนรับชมคลิปก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนเรามาสำรวจในร่างกายของเจ้า Shrek Tapes กันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับพี่เจฟลีก็จะมาสำรวจในร่างกายของเจ้า Shrek Tapes โอ้โหนี่มันคือสัตว์ประหลาดหัวเขียวโอ้ยดูหูของมันโอ้ยทุกคนมันคือสัตว์ประหลาดอะไรวะเนี่ยมันอยู่แก๊งเดียวกับของ shin sonic นะครับทุกคนนี่เลยนะครับโอ้ยหัวใหญ่มากๆแถมร่างกายสีเขียวแต่ว่าตอนนี้
นี่คือลูกน้องของฉันเอง
นี่คือลูกน้องของเจ้า Shrek Tapes นะครับทุกคนโอเคงั้นพี่เจฟลีจะขอจัดการกับพวกมันเลยแล้วกันก่อนที่เราจะให้ไอ้เจ้า Shrek Tapes นี่กินเราไปโอ้นี่มันคือแก๊งของซูโคซีชัดๆเลยฮะเจ้านี่แน่กระเด็นไปนู่นเลยนี่ต่อยต่อยโอ้หมาป่าที่น่ากลัว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยลูกน้องฉันกินมันเลย
ไม่แน่ก่อนจะกินเอาหมัดไปกินก่อนเอาหมัดไปกินซะก่อน นี่แล้วก็นี่แน่เรียบร้อย และรายต่อมาก็คือแกไอ้เจ้า Shrek Tapes โอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะให้ไอ้เจ้า Shrek Tapes กินเข้าไปนะครับเพื่อที่เราจะเข้าไปสำรวจในร่างกายของมันนะครับว่ามันกินอะไรเข้าไปในร่างกายบ้างแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวพอมาเลย
แกไม่รอดแน่ไอ้เจ้ามนุษย์ฉันจะกินแกฮ่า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 
ไม่ ตอนนี้พี่เจฟลีก็โดนเจ้า Shrek Tapes กินเข้ามาแล้วนะครับทุกคนและในร่างกายของมันโอ้นี่ก็คือเป็นแก๊งของครอบครัวโซนิกนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นร่างปกตินะครับร่างตัวเล็กช่วยฉันด้วยฉันโดนไอ้เจ้าปีศาจตัวเขียวกินฉันมาโอ้ยมันก็คือแก๊งของโซนิคเทปนะครับหรือว่าแก๊งของชินโซนิกโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เจฟลีจะขอจัดการทั้งหมดนี่เลยแล้วกันนะครับ งั้นเอาปืนนกแก้วไปกินแล้วกันไอ้เจ้าหัวแดงไปเลยตูมโดนไหมโดนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอโอเค ตัวถัดมาแล้วกันไอ้เจ้าชาโดสีดำนี่แหละตูมเอ้าทำไมไปโดนนู่นนะทุกคนอะไรวะเนี่ย แล้วก็ปล่อยไปตรงนี้เลยตูมนี้โดนเท่าไหร่โดน2ตัว
อ๋อฉันไม่เป็นไรฉันสามารถลุกขึ้นมาได้เหมือนเดิม
เอ้ยไอ้ตัวนี้เมื่อกี้มันโดนแล้วนะครับแต่ว่ามันลุกขึ้นมาได้ ต้องเจอกับปืนนี่แน่
โอ้ยบอยปืนของนายแรงเกินไป
นี่แน่นี่แน่นอนทำไมนอนทำไมตื่นตื่นตื่นโอ้ยมันนอนครับทุกคน มันนอนดูว่าเหมือนแกล้งตายนะครับ
โอ้จ่าฉันแกล้งตายแล้วก็ยังยิงฉันซ้ำอีก
นี่แน่ แกะไม่ได้ตายจริงนี่ยิงยิงยิงเรียบร้อย ยิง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 โอ้ยต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับโอเค ขอทดสอบ sniper หน่อยแล้วกัน ไอ้เจ้าโซนิกตัวเล็กนี่แน่
โทษทีละกันยิงฉันไม่เข้า
โอ้ยจริงด้วยเลือด ให้ทุกคนตัวนี้ยิงไม่เข้าเลย เลือดแทบไม่ลดนะครับอ่ะ งั้นต้องเจอกับเลื่อยหน่อยละกัน นี่เลื่อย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 นี่เป็นไงล่ะไอ้เจ้าโซนิกหัวม้าไม่
โอ้ยอะไรมาเนี่ย ใส่ฉันแตกแล้ว
ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เลือดมันไม่ลดโอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไอ้ตัวนี้จริงด้วยครับเลือดมันลดช้ามากเลยอ่ะ งั้นเอาตัวอื่นบ้างไอ้เจ้าโซนิกบานาน่านี่เลยฉันจะกินกล้วย
ไม่มันคือร่างกายของฉันมันกินไม่ได้เพื่อนอย่าไม่ร่างกายของฉันไม่ใช่กล้วย
เรียบร้อยโอ้เลือดกระเด็นเลยครับต่อมาก็เจ้าชาโดครับไม่เอ้ยเลือดไม่ลดอ่ะทุกคนอะไรวะเนี่ยอ่ะโอเค ถ้าเลือดมันไม่ลดแล้วก็เราต้องใช้วิธีเด็ดขาดแล้วนะครับนั่นก็คือ เป็นหมัดที่โคตรแรงเลยนี่แน่ต่อยทีเดียวต่อยทีเดียวแล้วก็ต่อยนี่เรียบร้อยโอ้ยโอเคกว่าจะจัดการมันได้ครับโอเคเราจะไปสำรวจข้างล่างตรงนี้ด้วยกันครับ3 2 1ไปกันเลย ยูหู ลงไปเลยกระโดดลงน้ำจุ๋มเอ้ยโอ้โหทุกคนมีเอฟเฟกต์ไฟด้วยแล้วก็ข้างล่างเฮ้ยนี่หมาเจ้าด็อกเดย์เทปอยู่ข้างล่าง
ลงมาช่วยฉันหน่อยฉันอยากจะออกไปจากที่นี้
แกคือปีศาจไอ้เจ้าด็อกเดย์เทปโอเคงั้นพี่เจฟลีจะขอยิงมาเลยแล้วกันนะครับทุกคน
ไม่อย่าเพิ่งยิงฉันอย่าจะขอร้อง
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหนี่คือซากศพของมันเดี๋ยวพี่เจฟลีไหนไม่ได้เอาว่ายขึ้นว่ายขึ้นว่ายขึ้นก่อนโอ้ยเรียบร้อยครับไอ้เจ้าด็อกเดย์เทปนะครับไปตัวแรกโอ้แล้วก็ในนี้มีใครบ้างเนี่ยก็จะมีแก๊งของซูโนมาลี่ครับโอ้ร่างไททันของปีศาจปลาเจ้าแรดซูโนมาลี่เอ้ยมีไซเลนเฮดด้วยมีเจ้าอะไรวะเนี่ยสิงโตซูโนมาลี่ แล้วก็มีเพื่อนๆของแก๊งโซนิคเทปด้วยเอ้ย
ช่วยฉันหน่อยได้ไหมถ้านายช่วยฉันฉันจะไม่กินนาย
ฉันไม่เชื่อเพื่อนแกคือปีศาจโอ้แล้วก็มีนี่ด้วยครับคุณลุงด็อกเตอร์เอ็กแมทเทปแล้วก็มีการ์ตูนด็อกเทปนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เจฟจะขอจัดการกับพวกมันเลยนะครับทุกคนโอเคต้องเจอกับฝ่าเท้าอรหันต์ ขอจัดการไอ้เจ้า ซุปเปอร์โซนิกก่อนนี่แน่ไอ้เจ้าชินซุปเปอร์โซนิก เป็นไงโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับร่างของมันเดี๋ยวเรามองไม่เห็นเลย ใหญ่มากๆนะครับโอเค ตัวถัดมาของเราก็คือคุณลุงเอกแหม่เทพ
ว่าไงล่ะหลานอ๋อมานี่ก่อนสิมาใกล้ๆฉันสิ
ไม่แน่
โอ้ยไม่ฉันจะกินแกฉันจะหลอกกินแกซะหน่อย
โทษทีละกายเพื่อนจะมีฝ่าเท้าอรหันต์ที่โคตรแรงเลยนี่เป็นไงล่ะไอ้เจ้าการ์ตูนด็อกเทป เรียบร้อยนะครับโอ้โหเรียบร้อยสำหรับแก๊งของโซนิคเทปนะครับ เอ้ยข้างในนี้ก็จะมีแก๊งของซูโนมารีครับ
แกคือใครฉันคือโคราสุดน่ารักฉันน่ารักไม่เผื่อน
โอ้น่ารักมากๆเลยนี่แหละโอ้ยเทพทีบกระเด็นไปถึงนู่นเลยโอ้ยโคตรแรงนะครับ นี่แน่ฝ่าเท้าอรหันต์อู้ไอตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับทุกคน อะไรมันเป็นอะไร โอเคตัวถัดมาโอ้เจ้าแรด นี่แน่ แรดของโซโนมารี ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าไซเลนเฮด ฮึบ ทีบ ตูมเรียบร้อยหมดแล้วยังเอ่ยโอ้โห มีแต่ตัวที่น่ากลัวนะครับเรียบร้อยครับหมดแล้วโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะเข้าไปสำรวจข้างในนะครับในน้ำตกเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่ข้างใน มาสำรวจหน่อยสิข้างในนี้มีอะไรกันบ้างเจอพึบเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหทุกคนข้างในนี้มีแก๊งของซูโคซิสด้วยนะครับโอ้ยเจ้าฮิปโปหมูเด้งหมูเด้งไก่พันธุ์โอ้โหแล้วก็ด้านหลังใครบ้างเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะมีแก๊งของเอลแกนมาจาด้วยนะครับสัตว์ใต้ทะเลลึกอยู่ข้างในครับโอเค เราจะมาต่อยพวกมันนะครับทุกคน เข้ามาได้ไงนี่ ออกไปออกไปหน่อยสิออกไปหน่อยสิโอ้ติดร่างของมันนะครับรอยร่างย่อยสลายก่อนโอเค ถัดมานะครับนี่ก็คือเจ้าฉลามซูโคซิส อันนี้ก็จะเป็นจระเข้ซูโคซิสเรียบร้อยเอ้ยตรงนี้ก็จะมีเจ้าดุบูบโอ้ยดุบูบน่ากลัวมากเลย
ฉันคือเดอะโบผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทะเลฮ่าฮ่า
งั้นเหรอเพื่อนนี่แน่ต่อยเอาต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนอะไรวะเนี่ย เอ้ยต่อยโดนครับแต่ว่าโดนใครเอ่ยเหมือนโดนโมซาซอรัสเลยนะครับไม่ใช่ ก็จะเป็นร่างของเจ้าเดอะบูฟครับ ถัดมานะครับนี่เจ้าไดโนเสาร์โมซาซอรัส ต่อยหนึ่งทีไม่โดนขอต่ออีกหนึ่งทีเรียบร้อย และตัวที่สุดโหดของเราก็คือเจ้าเอลแกนมาจา
ฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็ได้เจอมนุษย์สักทีอาหารอะไรของฉันจะขอกินหน่อย
เอาไปเพื่อนได้เลยนี่แน่เอาหมัดไปกินเรียบร้อยครับโอ้ยช่วยด้วยพี่เจฟลีอยู่ในร่างกายของเจ้าเอลแกนมาจาเอ้ยติดอยู่ติดอยู่อึบอึบ โอเคยังดีที่ออกมาได้ครับทุกคนโอเคเราจะขึ้นไปด้านบนครับอ่ะ ลอยไปตามกระแสเลือดลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไปตามกระแสเลือดจึ๊บจะมีอะไรบ้างเนี่ยเอ้ยติดติดเอ้ยเอ้ยติดติดจึ๊บ จึ๊บโอเคตรงนี้ไม่มี ทางไหนต่อแล้วก็ ลงไปข้างล่างต่อเลยนะครับ ลงมากันหน่อยลงมากันหน่อยโอ้โหสไลเดอร์ปะเนี่ยจึ๊บโอเคทางไหนต่อทางนี้ล่ะเอ้ยทางนี้ใครวะเนี่ย
แฮ่ถ้าแกมาทางนี้ฉันกินแกแน่
โอ้โหทุกคนมันคือเจ้าปรสิตนะครับจากซูเปอร์ซิตนี่แน่ตีไปหนึ่งทีซะเลยทางนี้ล่ะโอ้นี่ไงทางนี้ก็จะมีแก๊งของซูโคซิต
ฉันไม่ให้แกไปทางนี้ถ้าแกจะมาทางนี้ละก็ฉันจะกินแก
โอ้มีเจ้ากอริลลานะครับเป็นเจ้าถิ่นที่นี่ด้วยนะครับมันขวางทางเราอยู่อ่ะงั้นพี่เจฟดีจะขอยิงมาเลยแล้วกันนะครับเอาปืนมือนี่แน่ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
โอ้ยแกทำผู้เจ้ากันไหมพวกเราไล่กินเจ้ามนุษย์คนนี้เลย
เอามาดิมาดิครับมาดิครับเป็นไงโอ้โหเป็นไงโดนกินเลยนะครับไอ้โดนยิงเลย มีเจ้าหมาป่าด้วยเมื่อกี้เจ้ากวาง หมาป่า แล้วก็อยู่ข้างในก็จะมีเจ้าสิงโตเรียบร้อยเดี๋ยวนะพี่เจฟลีเหมือนจะเจองวงช้างครับนี่ไงนี่ไงจริงด้วย เปิดประตูหน่อยสิ ข้างในนี้คือโอ้มีช้างด้วยครับทุกคนมันคือเจ้าช้างของซูโกซิสอ่ะ ขอยิงหน่อยยิงเรียบร้อยโอ้หนีดีกว่าหนี เราจัดการเจ้าช้างได้เรียบร้อยครับ ถัดมาพี่เจฟลีก็จะต้องออกทางนี้โอ้นี่มันคือน้ำตกชัดๆเลยน้ำตกสายเลือดโอเคไปกันเลยดีว่ายลงมาข้างล่างเจออะไรบ้างเอ้ยใครเนี่ยใครเจ้าสิงโตเฮ้ยทุกคนสิงโตยังอยู่สิงโตยังอยู่ไม่สิงโต
มานี่มาใกล้ๆฉันนี่
นี่แน่ยิงสิงโตไปไงเรียบร้อยโอ้โหมีสิงโตด้วยนะครับมันติดอยู่ข้างล่างนี้ตรงแฮมเบอร์เกอร์เลยครับ ว่ายลงมาหน่อยว่ายลงมาหน่อยฮึบฮึบทางไหนเอ้ยมืดจังเลย เจอแล้วทางออกของเราอยู่ตรงนี้จือพึบโอเค ว่ายไปต่อครับ ลงไปต่อลงไปต่อชืบพึบพึบเดี๋ยวตรงนี้โอ้โหมีแก๊งของ Smiling Critters ทุกคนเดี๋ยวขวางทางไว้อยู่โอ้โห
ช่วยตามหาพ่อของฉันหน่อยได้ไหมพ่อของฉันไม่รู้อยู่ตรงไหนช่วยสงสารฉันเถอะ
โอ้ไอ้เจ้าตุ๊กตาปีศาจน่ากลัวมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะใช้หมัดในการต่อยพวกมันแล้วกันนะครับทุกคนมาเฮ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยเมื่อกี้พี่เจฟลีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้าอยู่ๆมันก็กระโดดมากินพี่เจฟลีเฉยเลยอะไรวะเนี่ย ต้องจัดการกับมันแล้วครับทุกคนนี่แน่ต่อยอู้กระเด็นเลยนะครับพี่เจฟลีกระเด็นเลยนี่โอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมันแรงขนาดนี้วะเนี่ยโอ้แกของ Smiling Critters ทำไมโหดขนาดนี้อะไรเฮ้ยอะไรมันมาแล้วเอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยมันมามันจะกินพี่เจฟลีครับอ่ะมันต้องเจอกับไฟฟ้าสถิตไม่เอาไฟฟ้าไปกินนี่เนี่ยช็อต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 เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาปืนยิงนี่เป็นไงล่ะเฮ้อเจอปืนโหดหน่อยละกันอยู่ไหนเหลือไหม ไม่เหลือครับโอเค ยังดีนะครับที่เราสามารถจัดการกับพวกมันได้เฮ้ยมีไหมอีกครับ ตรงนี้ไม่มีครับ ไปกันต่อไปกันต่อตรงนี้นะ ชึบชึบชึบออกมาข้างนอกแล้วมีไหมดูมันว่าเย้หมดแล้วครับทุกคนฮึบตรงนี้ก็ไม่มี และแล้วเราก็เจอทางออกแล้วโอเคครับทุกคนเราจะออกไปพร้อมกัน3 2 1กระโดดไปเลย และในตอนนี้พี่เจฟลีก็ออกมาจากร่างกายของเจ้า Shrek Tapes แล้วนะครับโอ้โห มันกินไปเยอะเลยโอ้โหมันคือเจ้าสัตว์ประหลาดหัวเขียวจะชัดเลยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่เจฟลีจะลองให้ทดสอบหน่อยกันนะครับว่าเจ้า Shrek Tapes ตัวนี้มันจะโหดขนาดนั้นนะเนี่ยโอ้ดูมือของมันนะครับทุกคนใหญ่มากๆเลย
เฮ้ยแกออกมาได้ไงวะเนี่ยไอ้เจ้ามนุษย์
งั้นถ้าจะให้แกมาต่อสู้กับไอ้เจ้า ครูชินโซนิกแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับก็คือเจ้าชินโซนิกนะครับแต่ว่าเป็นร่างปีศาจโอ้โหตัวใหญ่กว่านั้นเนี่ยโอเคเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า Shrek Tapes ปะทะกับชินโซนิกร่างปีศาจใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าเจ้า Shrek Tapes จะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมาได้เลย และใครคิดว่า shin sonic ร่างปีศาจจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์2น้องๆเชียร์ใครนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยมาดูพร้อมกันนะครับว่าใครจะชนะ 3 2 1 let's go เอ้ยเจ๊เพื่อนเอ้ยเดี๋ยวมันจะกินพี่เจฟลีเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนเฮ้ยโอ้ยมันมุ่งมาหาพี่เจฟลีเลยอ่ะโอเคอ่ะ
นี่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดชินโซนิกเฮ้ยฉันไม่เคยเห็นแกมาก่อนแกต้องเจอพลังตดของฉันสีเขียวเอ้ย
มีพลังตดด้วยเหรอเนี่ยโอ้พลังสีเขียว
อ๋อใช่แล้วนี่คือพลังตดของฉันเองนี่เป็นไงสูดดมเข้าไปไอ้เจ้าชินโซนิกสูดดมเข้าไป พลังบาปของแกมาเนี่ยฉันไม่เคยเจอมาก่อนพลังของแกงั้นเหรอแกต้องเจอกับพลังระเบิดฉันนี่ฮ่าฮ่ามาสิพลังตดบากของแกอะไรฉันไม่เคยเจอเฮ้ยอะไรล่ะเนี่ยพลังตดของฉันต้องเป็นนี่โ
โถไปไงโอ้ยสูสีนะครับเนี่ย ปล่อยพลังไม่โอ้ยปล่อยพลังใส่กันนะครับอุ้ยไอ้เจ้า Shrek Tapes นะครับเลือดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งส่วนไหนเป็นไงโอ้ยนี่ shin sonic เปิด ulti รัวเลย โอ้โหร่างปีศาจครับอุ้ยสูสีแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรมาเนี่ยพลังของแกช่างร้ายแรงขนาดนี้เอาตดฉันไปดมละก่อน แน่จริงก็เอามาเลยฉันไม่กลัว
โอ้โหปล่อยตลอดทางไม่โอ้ยเดี๋ยว ไรเกินนี่
เอาติฉันไปกิน
เอ้ยฮ่าเพิ่งก็เห็นมันเปิด ulti ครับสำหรับเจ้าเทปเชคครับ ulti ของมันนั่นก็คือดูดเข้าไปในปาก
นี่ <laughs> เรียบร้อย
โอ้โหและผู้ที่ชนะนั่นก็คือเจ้า shin sonic ร่างปีศาจโอ้โหโหดนั่นเนี่ยแต่ก็เลือดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ โอเคครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย